สวัสดีครับ วันนี้พี่กรณ์จะมาแนะนำ แนะนำแนะนำตัวนะครับว่าพี่กรณ์เป็นใครยังไงจากมาจากไหนนะครับ เพราะว่า เพิ่งเปิดช่อง YouTube นะบางคนอาจจะเป็นแฟนคลับในพี่กรณ์ในช่อง TikTok ไปแล้วนะครับหรือใน ไลน์ ใน Facebook นะครับแต่ว่า มันแบนเยอะช่องทางมันทำมาหากินลำบากนะครับ ฉะนั้นเรามาเริ่ม อี พี หนึ่งกันเลยนะครับ อี พี หนึ่งกันเลยว่าพี่กรณ์ทำเกี่ยวกับอะไรยังไงนะครับพี่กรณ์เปิดบริษัทพารวย ทราเวลนะครับเป็นบริษัทนำเที่ยวท่องเที่ยวนะครับ รับทำแผนเที่ยวจองโรงแรมซื้อตั๋วเครื่องบินจองตั๋วเครื่องบินนะครับรับทำวีซ่านะครับทั่วโลกนะครับ บริการจัดเตรียมเอกสารนะครับ Work Permit ของชาวต่างชาติหรือชาวไทยนะครับ ทำวีซ่านะครับทุกประเภททั่วโลกนะครับเป็นบริษัทพารวย ทราเวลนะครับของพี่กรณ์เองนะครับ เพิ่งจัดตั้งขึ้นมานะครับเพิ่งจัดตั้งขึ้นมาเมื่อเมื่อกลางปี หกห้านี่เองนะครับเพิ่งเริ่มกิจการได้ไม่กี่เดือนเองแต่ว่า เชื่อใจได้นะครับพี่กรณ์ เป็นคนจริงๆจริงใจจริงจังนะครับ ทำจริงพูดจริงทำจริงนะครับไม่มีมโนไม่ไม่มีจกตานะครับบางท่านบางคนรู้แล้วนะครับ สิ่งที่พี่กรณ์อยากจะมาสื่อก็คือเนี่ยต่อไปเนี่ยพี่กรณ์จะใช้ช่องทางนี้เป็นหลักเลยนะครับ YouTube เนี่ยอยากให้พวกทุกท่านเนี่ยกดติดตามกดแชร์กันหน่อยนะครับเพราะว่า จะได้เป็นช่องทางให้เพื่อนๆได้รู้จักพี่กรณ์มากขึ้นนะครับเพราะว่าบริษัทในประเทศไทยมีเยอะครับมีเยอะไม่ได้ว่ากันใครใครพอใจสิ่งไหนใครชอบอะไรแบบไหนแล้วก็เลือกเองนะครับสิ่งไหนเหมาะสิ่งไหนควรนะครับแล้วก็ ไป ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ตัดสินใจนะครับว่าจะใช้บริการบริษัทไหนยังไงนะครับในส่วนของพี่กรณ์ก็ยินดีรับใช้นะครับถ้า ทุกท่านนะครับให้ความไว้วางใจพี่กรณ์ก็ยินดีนะครับนะครับจริงๆแล้วนะครับ บริษัทของพี่กรณ์เนี่ยมันมีอยู่สองที่นะครับอยู่ที่ขอนแก่นที่เราจดจัดตั้งนะครับแล้วก็อีกอีกแห่งหนึ่งก็อยู่หน้าสถานทูตเกาหลีเลยนะครับอยู่ที่ ถนนเทียมร่มมิตรนะครับรัชดานะครับอยู่ที่ข้างหอวัฒนธรรมนะครับศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาตินะครับอยู่หอศิลป์อยู่ รัชดานะครับเทียมร่มมิตรอยู่ศุภาลัยนะครับเวลลิงตันหนึ่งนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปได้เลยเพราะว่าเพื่อนๆเราจะได้มองเห็นนะครับ อ่าก็คือว่า TikTok พี่กรณ์เนี่ยโดนแบนประจำโดนแบนบ่อยเลย นะครับมันมันมีกฎมันมีข้อละเมิดเยอะแยะในข้อบ่งใช้บ่งใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับก็เลยอยากมาเปิดช่อง YouTube จริงๆแล้วเนี่ยมันสมควรมีตั้งนานแล้วล่ะแต่พี่กรณ์ไม่รู้จะทำหัวข้ออะไรแต่คราวเนี้ย มันมีหัวข้อของ เรื่องของอาชีพเรื่องของการทำวีซ่ามาแล้วพี่กรณ์ก็จะเลยเริ่มเปิดช่องอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อก่อนก็เคยทำช่องมารอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่แต่ไม่มีไม่มีหัวข้อที่จะพูดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นนะครับ เกี่ยวกับประเทศเกาหลีเฉยๆนะครับ ฉะนั้นนะครับทุกคนนะครับ ฝากพารวย ทราเวลไว้ด้วยนะครับ เป็นช่องของพี่กรณ์นะครับ พารวย ทราเวลนะครับ รับทำวีซ่านะครับเกาหลีหรือว่าเรื่องอื่นๆที่อยากให้อยากปรึกษาอยากรับใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่กรณ์จะมาพูดให้ฟังอยากรู้เรื่องไหนกดเม้นคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็อยากให้พูดเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่กรณ์จะทยอยลงในในคลิปของ YouTube เรื่อยๆนะครับนะเป็นช่องของของพี่กรณ์เองนะครับ พารวย ทราเวลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ พารวย ทราเวลมาแล้วในช่องของ YouTube นะ โอเคนะครับ